โจโกเมซ ดีแล้ว ดีอีก ดีต่อ ถ้าพูดถึงนักเตะคนหนึ่งที่สารพัดประโยชน์ในแผงกองหลัง ก็ต้องนึกถึงใครไม่ได้แล้วณเวลานี้สำหรับโจโกเมซ super sub ที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในกองหลัง ซีซั่นนี้เขาได้พัฒนาตัวเองอย่างตั้งอกตั้งใจ กล้ามเนื้อที่เป็นมัดๆ ความเร็วที่มีติดตัวเพิ่มแค่ความนิ่งเข้าไป เขาก็กลายเป็นตัวสำคัญของลิเวอร์พูล ความเด็ดเดี่ยวที่โดนด่าทอว่าร้ายว่าไอ้เวอร์ไอ้บอ ลงมาแต่ละทีก็ไม่เคยทำดี อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดี ทำไมลิเวอร์พูลถึงเก็บเอาไว้ แต่ในปีนี้ เขาได้ทำสิ่งที่น่าไว้วางใจ เขาได้ทำสิ่งที่อัศจรรย์ โดยเขากลับมาทำฟอร์มอันยอดเยี่ยมให้ลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่ง กองเชียร์หงส์แดงนะตอนนี้พยายามเอาใจช่วยในความพยายามของโจโกเมซ และโจโกเมซก็ได้ตอบกลับความเชื่อด้วยผลงานในการเล่นแทนซิมิคัสแทนโรเบอร์สันแทนฟานได แม้กระทั่งแทนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ผลงานล่าสุดที่เขาทำได้อย่างดีก็คือการปิดบูบาโยซาก้าได้อย่างอยู่หมัด ความโลกที่น้อยลงใครจะคิดจะผ่านทางนี้ค่าผ่านทางมันแพงเสมอ และเขายังสามารถเล่นเกมรุกด้วยทักษะที่เขามั่นใจเล่น ความแข็งแกร่งที่ยากจะเบียดลงทุกวันนี้เขาได้เป็นขวัญใจอีกคนที่กองเชียร์เดอะคอปอยากเห็นเขายิงสักประตู มันมักจะเฉียดไปเฉียดมา แต่เวลาที่เขาเติมเกมรุกนั้นมักจะมีความวูบวาบเสมอ ฤดูกาลนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าฟอร์มของเขานั้นเริ่มสม่ำเสมอ ตอบแทนความไว้วางใจของเจเกนคล็อปที่คอยสนับสนุนเขา เขาเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อแผงหลังขาดตำแหน่งไหนเขาพร้อมจะไปอุดรอยรั่วตรงนั้น ผมไม่ได้บอกว่าโจโกเมซนั้นดีที่สุด แต่ผลงานของเขานั้นคือคำตอบของทุกอย่างโจโกเมซ